สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวขลุ่ย PVC สีขาวนะครับ เป็นรีวิวก่อนจัดส่งนะครับสองเหล่า ผมจะจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ เป็นขลุ่ยไทยเสียงสากลคีย์ A และคีย์ B flat ครับนี่ครับความ ยาวที่แตกต่างกันนะครับ PVC ก็เป็น PVC ต่างชนิดตัวนี้เป็นคีย์ B flat นะครับ PVC ขนาดโตนอก 25 มิลรูใน 16 นะครับ ไม่ได้เคลือบไม่ได้พ่นนะครับ ตัวนี้เป็น ขลุ่ยไทยสากลคีย์ A ครับเป็น PVC 2 ชั้นนะครับซ้อน 2 ชั้น ตัวนี้เป็นงานพ่นเคลือบนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมนะครับด้วยแล้วก็ทำรีวิวให้ท่านเจ้าของได้รับชมด้วยนะครับเป็นรีวิวเสียงสดนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวเกี่ยวกับโน้ต เสียงต่ำเสียงสูงแล้วก็ chromatic นะครับก็เริ่มจากคีย์ A ก่อนเลยนะครับคุยคีย์ A กับคีย์ B flat นั้นนะครับ2คีย์นี้นะครับมี ความแตกต่างกันก็คือคีย์ B flat เนี่ยจะสูงกว่าคีย์ A ไปครึ่งเสียงนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงขลุ่ยคีย์ A ก่อนเลยนะครับอาจจะเห็นเราขลุ่ยไม่หมดนะครับเพราะว่าผมตั้งกล้องข้างล่างเลยนั่งกับพื้นนะครับก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ เป็นขลุ่ยเราโตนะครับแต่ทำ ใช้ลมไม่มากนะครับใช้ลม ไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้หนักนะครับเราฟังเสียงสูงนะครับ นะครับอันนี้เป็นเสียงสูงนะครับลองฟัง chromatic นะครับ chromatic ก็คือครึ่งเสียงนะ flat sharp นะครับทั้งต่ำและสูงเริ่มจากต่ำก่อนครับ นะครับเสียงสูงนะครับ นะครับก็ประมาณนี้คู่ควง ลองคู่ควงโดเรนะครับเพราะว่าขลุ่ยบางสูตรก็จะไม่มีคู่ควงทั้งหมดนะครับ ตามปกติของขลุ่ยที่ เป็นสูตรที่มี flat sharp ตรงในตำแหน่งของตำแหน่งคู่ควงเช่น ตามปกติตำแหน่งนี้มันจะเสียงเท่านะครับถ้าเป็นขลุ่ยเพียงอนะแต่ว่าถ้าเป็นสูตรที่แบบนี้ก็จะเป็น flat sharp ไปเลยอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราวัด คู่อื่นได้ไหม ถ้าคู่ซอนปกติ ก็เพิ่มนิ้วมาครับ เริ่มจากซอนก็ตรงก็เป็นคู่หนึ่งนั่นแหละครับก็เดี๋ยวลองฟังเพลงของเรานี้ ก่อนคีย์ A นะเดี๋ยวผมจะเป่าพอเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ จริงๆแล้วคีย์ A เนี่ยเป่าได้หลายเพลงเลยไททานิกก็ได้นะครับหงฟ้าก็ได้ แล้วเพลง ดึงดันก็ได้ เพลง ผู้หญิงฆ่าใครจะแตะก็ได้นะครับแล้วก็มีมากกว่านี้อีกนะครับหลายๆเพลงเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเป่าเพลง เอาเพลงอะไรดี เป่าเพลงไททานิกก็ได้นะครับไททานิกก็ได้เพราะว่าจะได้ ถ้าเอาไปก็จะได้ไปเป่าเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงสูงก็ได้อยู่นะครับ นะครับ ต่อไป มาลองฟังเสียง คีย์ B flat นะครับ คีย์ B flat ตัวนี้เป็น PVC 25 มิลนะครับ เมื่อกี้เป็น PVC 26 มิลนะฮะ ก็ต่างกันนิดนึงแต่ความยาวไปกันเยอะนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงสูงนะครับ โครมาติกครับ นะครับ คู่ควงโดเร นะครับ ลองคู่ควงจากซอนเป็นต้นไปนะ ก็คือเพิ่มนิ้ว เนี่ยก็มีเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้มันจะเป็น flat sharp นะครับ ก็คู่ควงตรงนี้ คู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว ลองระบายลมขลุ่ยเหล่านี้ดูนะ เมื่อกี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบก็ได้ EA นะครับ ระบายลมได้นะฮะเดี๋ยวลองเหล่านี้นะซ้อนเหมือนกัน นะครับประมาณนี้นะครับถ้าขลุ่ยลมหนักเนี่ยเราจะระบายลมไม่ได้นะครับ ถ้าเบาเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวน้ำลายจะไปตันช่องลมนะฮะเดี๋ยวลองฟังเพลงจากขลุ่ยเหล่านี้ดูนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ มีพู่นะครับมีพู่มีถุงเดี๋ยวผม รอผูกพู่ผูกอะไรแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่งให้นะครับก็เป็นรีวิวก่อนจัดส่งนะการเป่าขลุ่ยพวกนี้นะครับถ้าหากว่าเป่าไปสำหรับใครที่มีน้ำลายเยอะนะฮะไม่มีปัญหาอะไรเป่าจบเพลงก็ปิดครึ่งรูนะฮะปิดตรงนี้ครึ่งรู เงี้ยครับไล่ทุกครั้งเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามีเวลามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเป่าเพลง ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ เพราะว่าใช้ขลุ่ย2คีย์นี้เลยนะครับในเพลงเดียวกันตรงท่อนสุดท้ายที่จะเปลี่ยนคีย์เนี่ยใช้ B flat แต่เริ่มต้นใช้ A นะครับของหลิวเตอร์หัวนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสักพักเนี่ยทำรีวิวนี้เสร็จก็ผมจะทำรีวิวขลุ่ยคำหลวงอีกสักคลิป2คลิปนะครับแล้วก็ จะเป่าเพลงลงให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผม1ขลุ่ยบรรเลงนะครับต้องขอลาท่านไปก่อนกับรีวิวขลุ่ย อันรุ่นนี้เป็นขลุ่ยคู่ขวัญนะครับขลุ่ยคู่ขวัญ คีย์ B flat ตัวนี้จะเป็นขลุ่ยมหาคีตาก็จะเป็นขลุ่ยขนาดเท่ากับขลุ่ยคำหลวงครับก็ เป็นรีวิวก่อนจัดส่งนะครับท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้โดยปกติก็ จะเป็นงานสั่งทำซะส่วนใหญ่นะครับแต่ที่มีพร้อมส่งก็ตอนนี้ก็จะมีคีย์ G คีย์ A flat แล้วก็คีย์ C นะฮะมีอยู่ขลุ่ยไม้ก็พอมีอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ